อันนี้จะเป็นตู้ควบคุมฮีเตอร์ครับ เปิดปิดตรงนี้ แล้วก็ควบคุม อุณหภูมิในตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ควบคุมหลัก จะมีระบบ auto แล้วก็ manual นะครับถ้า manual ปรับไปทางขวานะครับ แล้วก็ กดเอาได้เลย ลง ขึ้น ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวปรับรางหนีบนะครับ นี่ฝั่งนี้จะเป็น auto นะครับ เราให้กดปุ่มนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับ